คนคุยคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม สวัสดีค่ะหมอออมเองนะคะ คลิปนี้นะคะหมอออมก็จะมาทำนายดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุดินนะคะสำหรับหัวข้อว่าคนคุยคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ได้หรือเปล่าเราจะมาดูกันนะคะ โดยที่แน่นอนว่าคลิปเป็น random ไม่สามารถตรงได้กับทุกคนเนาะก็อย่าเอาไปซีเรียสกันนะคะดูเพียงแค่ guideline ก็พอนะทีนี้เราจะมาดูกันสักหน่อยค่ะว่า พลังงานหลักของเขากับคุณเป็นยังไงพลังงานหลักความสัมพันธ์สักนิดนึงเนาะ นะคะ ชาวธาตุดินคนคุยคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม คนคุยคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมขอดูพลังงานหลักก่อนWheel of Fortune นะคะ Knight of Swords The Fool Five of Swords Three of Wands ใต้สำรับนะคะ Page of Swords นะคะโดดเด่นมากๆเลยคือชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็มีไพ่ชาววันพฤหัสธนูมีนขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้หรอออมมองว่าเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะที่ตามสืบตามส่องกันพอสมควรเลยนะมีความไม่ไว้ใจมีความระแวงมีการจับผิดจุกจิกยุ้มยิ้มระแวงไม่ไว้ใจจับผิดนะ แล้วก็มีการตามสืบตามส่องหรือว่ามักจะชอบเคลียร์ปัญหากันนะเคลียร์ใจกัน เคลียร์ปัญหากันเพราะอะไรมันชอบมีเนี่ย สถานการณ์หงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงอันเนื่องมาจากความ ละเอียดปราณีตจับผิดยุ้มหยิมชอบตัดสินอะไรเงี้ย อาจจะมีภาวะทำให้มีความหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงอะไรกันเกิดขึ้นนะคะก็เลยเนี่ยแหละก็เลยต้องกลายเป็นระแวงไม่ไว้ใจตามสืบตามส่อง นะคะ เนาะคอยเคลียร์กันอะไรเงี้ยแต่ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้ผูกมัดแน่นอนนะคะ The Fool คือแบบ ลอยไปลอยมาเฉียดไปเฉียดมาเฉียวไปเฉียวมานะคะคือแบบสบายๆคือโอเคละมันก็รู้สึกมีความสบายใจหรือสบายๆ นัยยะของมันนะในความสัมพันธ์แต่ว่า อย่างที่บอกว่าดูไม่ค่อยลงรอยกันไงไพ่ดาบเยอะนะคะวิธีคิดทัศนคติ นิสัยนะคะหรือว่าแบบมันเป็นปมทางความคิดอะไรที่มันไม่ลงรอยกันหรือมันไม่ค่อยยอมกันก็ได้มันเลยกลายเป็นมีทิฐิมานะ นะคะก็เลยเหมือนกับต้องห่างกันนะเพราะฉะนั้นในบางเคสมีการตีตัวออกห่างกันแล้วแต่ยังตามสืบตามส่องหรือยังอยากเคลียร์ใจกันอยู่นะคะอีกนัยยะหนึ่งพวกคุณห่างกัน มีช่องว่างมีระยะห่างเนื่องจากระยะทางหรือว่ามีการไว้ตัวให้มันห่างกันนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่ค่อยชอบนะไม่ค่อยชอบภาวะที่บางทีมันใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันหรืออยากจะสบายตัวสบายใจนะก็เลยเหมือนรักษาระยะห่างสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานหลักค่ะ ของคุณกับเขาลองดูซิว่าถ้ามันตรง 60% ขึ้นไปนะคะ ไปต่อได้เลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันครึ่งๆกลางๆมันไม่ใช่นะคะ จะดูต่อหรือไม่ดูต่ออันนี้คือแล้วแต่เลยนะจ๊ะ เนาะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า คนคุยคนนี้แล้วคนนี้มันพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมนะคะ ก่อนที่จะไปดูตรงนั้นออมขออนุญาตแป๊บเดียวดีกว่านะคะ เดี๋ยววันที่ 28 สิงหาจะจุดเทียนนะคะ 28 สิงหา 2025 จะมีการจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรักนะคะ คนโสดใช้เสริมเสน่ห์เมตตาดึงดูดรักคนมีคู่มีแฟนใช้จุดเพื่อปรับพลังงานความสัมพันธ์ให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ พุทธคุณสายขาว 100% ไม่เทาไม่ดำไม่ต้องกังวลเลยว่าจะมีอะไรไม่ดีมาเข้าตัวเราไม่มีอย่างแน่นอนนะคะ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยที่สายขาวสายพุทธคุณแบบนี้จึงอิงนะผลลัพธ์อะอิงกับบุญกรรมของเรา และบุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างกันของคุณกับคู่กรณี ถ้าคุณมีคู่กรณีใช่ไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วผลลัพธ์จึงแตกต่างกันออกไปนะคะ ขอดูรีวิวหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะคะ แล้วก็ในเคสที่เราไม่ได้รู้อะเนาะว่าเอ๊ะแล้วหมอออมจุดไปเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์ชัดเจนมากน้อยแค่ไหนเอาเป็นว่าใช้จุดเสริมจุดหนุนได้เลยเพราะเราไม่ได้รู้ใช่ไหมว่าแล้วบุญฉันมันถึงไม่ถึงบุญกรรมสัมพันธ์ระหว่างกันมันจะยังมีไหมเนี่ยอะไรเงี้ยเราก็จุดเสริมจุดหนุนได้เลยนะคะ222 222อาจารย์จุดให้นะคะ ก็บ้านแดงแอปแดงติดต่อ หลังไมค์นะคะ ก็ดูใต้คลิปเนาะบ้านแดงแอปแดงใต้คลิปเนี้ยมันจะมีรายละเอียดนะคะ ต่างๆนานารวมไปถึงการจองคิวดูดวงกับออม ช่องทางการ support สนับสนุนการต่างๆนะคะ ส่วนบ้านดำต่อๆก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์ได้เลยนะ อ่ะต่อนะคะ เอาล่ะ เรามาดูกันซิว่าคนคุยคนนี้มันพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมอะแล้วคนคุยคนนี้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม Four of Cups นะคะ Five of Pentacles Temperance นะคะ Hangman King of Swords ใต้สำรับEight of Pentacles นะคะ พลังงานที่ขึ้นมายังคงเป็นชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเหนียวแน่นมากคือเป็นพลังงานหลักก็เลยก็ว่าได้นะคะธาตุลมนะคะแล้วก็จะมีชาวธนูโผล่มานะคะแล้วก็มีชาวมีนโผล่มาตรงนี้นะคะ โอเคก็ถามว่าพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหมหรอไปเรื่อยๆก่อนละกันเอาว่าการพัฒนาความสัมพันธ์มันจะค่อยเป็นค่อยไปอ่ะมันไม่หวือหวานะเพราะว่าเนี่ยอีกแล้วแทบจะทุกคลิปเนาะมีคนไม่พร้อมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีการงอนกันมีความเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเบื่อเบื่ออยากอยากในความสัมพันธ์ นะคะมีคนรู้สึกว่าอยากห่างอยากเว้นระยะห่างหรือปล่อยให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนั้นเหงา อะไรอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นแบบ ต้องเยียวยาหรือเปล่าต้องเยียวยาความสัมพันธ์นะ คุณต้องเยียวยาตัวเองเขาต้องเยียวยาตัวเองหรือมันต้องมีการมาเยียวยาความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันไหมมันก็เลยลงคำว่าค่อยเป็นค่อยไปนะคะถ้าไม่ได้มีปัญหากันมันก็ต้องเนี่ยแหละ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะมันคงรีบไม่ได้อะ นะคะ ไปเรื่อยๆได้อะไรเงี้ย เพราะว่ามีคนขีดเส้นขีดกำแพงเนี่ยนะ มีคนกำแพงสูง มีคน ไว้ตัวไว้ลาย ไว้เชิง มีคนคำไหนคำนั้น มีคนเป็นตัวของตัวเองจ๋าๆอะไรเงี้ย ฉันไม่อยากจะเป็นอะไรกับใคร ฉันก็ไม่เป็น ฉันนึกอยากจะคบ ฉันก็คบ ฉันไม่อยากคบ ฉันก็ไม่คบ อะไรเงี้ย คือมีคนมีความเป็น independent สูงมากนะคะ ในความคิดทัศนคติคือ ถ้าใครคิดเห็นไม่เหมือนฉัน มีทัศนคติไม่ตรงกันแบบ ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย เอาก็เลยมองว่าอาจจะต้องไปเรื่อยๆก่อนนะ เนาะ ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เพราะอย่างที่บอกแหละ มันจำเป็นต้อง เยียวยาสถานการณ์อะไรกันหรือเปล่านะคะ หรือมันทำได้แค่ค่อยเป็นค่อยไปอ่ะ ถามว่าจริงจังได้ไหม มันจริงจังได้ แต่มันเป็นความจริงจังในลักษณะที่จะต้องมีคนหนึ่งเป็นผู้นำมันไม่ใช่ความจริงจังที่จะสร้างร่วมกัน แต่ว่าออกแนวต้องเชื่อฟังฉัน หรือว่าต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะ หรือว่า วิธีคิดเราต้องอย่างนี้สิ ต้องทำอย่างนี้สิ อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนั้นไง เอาล่ะ งั้นดูหน่อยว่า <laughs> เดี๋ยวเก็บก่อน ดูหน่อยว่า แล้วแบบนี้นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ คนคุยคนเนี้ยสามารถเป็นแฟนได้ไหม คนคุยคนนี้นะคะ จะมีโอกาสไหมว่าได้คบกันจริงจังเป็นแฟน Devil นะคะ Hierophant The Star Page of Cups The Strength ใต้สำรับ Four of Wands ความสัมพันธ์เนี้ยสามารถ คบกันจริงจังได้ ถ้าไม่ใช่รักสามเศร้านะ สี่ไม้เท้าขึ้นใต้สำรับเลย นะคะ ออมมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ย ถ้าเกิดพวกคุณรักษาความสัมพันธ์ไว้ให้ได้ดีๆนะ แบบคอยหยอด คอยอ้อย คอยเตาะ ควบคุมกันไป นะคะ ไม่ห่างเหิน ไม่หมางเมินนะคะ คอยทำความสัมพันธ์ให้ดีอยู่เสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซ็กส์ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ความรู้สึกที่มันแบบ จะผูกพันกันหรืออะไรเงี้ย เอาว่ามีโอกาสนะคะ ไปถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ แต่ มีข้อแม้นะ ต้องคอยอ้อย คอยเตาะ คอยหยอด คอยผูกพัน คอย ไม่ห่างอะไรเงี้ยนะคะ ควบคุมกันไปอะไรเงี้ย แต่นะมีแต่ถ้าเกิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ มีแฟนตัวจริงอยู่แล้วนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่ต้องติดขัดในเรื่องของการรักษาภาพลักษณ์ การรักษาตัวตน การอะไรก็แล้วแต่ คือถ้ามันมีคำเหล่านี้ การรักษาภาพลักษณ์ การรักษาตัวตน การที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งมีคนที่ถูกต้องอยู่ ความสัมพันธ์ที่แบบเป็นเหมือนรักต้องห้ามอะไรเงี้ย ถ้ามีคำนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เอามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะเป็นได้แค่มากที่สุดคือที่ปรึกษา safe zone พื้นที่เยียวยาซึ่งกันและกันนะคะเราอาจ จะควบคุมกันไปแบบมีใจให้กันหวั่นไหวกันนะคะในฐานะที่เราเป็น safe zone นะคะเป็นพื้นที่เยียวยาซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยมันอาจจะได้ประมาณนั้นนะ เนาะ ก็ ต้องค่อยเป็นค่อยไปก่อนละกันด่านแรกนะคะเรามาดูข้อความเขามีอะไรอยากบอกดินค่ะ คนคุยคนนี้อยากบอกดินว่าอะไรบ้าง คนคุยคนนี้นะคะเขามีข้อความอะไรอยากบอกดินถ้าเธอชอบก็บอกมาสินะคะออกแนวแบบดินเธอชอบฉันไหมเนี่ยถ้าชอบก็บอกมาเหอะนะคะ อ่ะนะ ฉันจะติดต่อคุณไปเร็วๆนี้นะคะเขาอาจจะเป็นฝ่ายแบบชอบจ้อแจ้ชอบคุยอะไรกับคุณก็ได้ไง นะคะ แต่เขาก็อยากรู้ว่าคุณชอบเขาไหมไงอันนี้ก็เลยถ้าไม่ได้บอกรักบอกชอบกันนะเขาแอบหึงหวงคุณด้วยนะหึงนะหวงนะให้มันรู้ซะมั่งใต้สำรับ เอ้ยเขาเข้าใจว่าคุณเป็นเนื้อคู่เขาแหละนะคะคนคุยคนนี้เข้าใจว่าชาวธาตุดินน่าจะเป็นเนื้อคู่เขาเขาก็อยากจะรู้ใจคุณเหมือนกันว่าคุณจะชอบเขาไหมนะเนี่ยแต่ว่าก็คงคุยอะไรกันอยู่เลยเดี๋ยวเขาก็ติดต่อไปนะ แสดงว่าความสัมพันธ์ได้มีการตามเช็คตามอะไรอย่างที่ผมบอกอะไม่ระแวงไม่ไว้ใจตามเช็ค ตามสอดส่องมองอะไรเงี้ยเพราะมันมีความหึงหวงอยู่ไง ขยาย2ใบ คู่บุญคู่บารมีนะคะ ขอโทษที่ทำไม่ดีอ่ะ สมมุติถ้าชาวธาตุดินเขารู้ว่าคุณมีคนของคุณอยู่นะคะเขาก็อาจจะขอโทษนะที่ฉันแบบคอยหึงคอยหวงมาตามสอดส่องอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเขามีคู่ของเขาอยู่นะคะเขามีคู่ของเขาแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยขอโทษนะที่ฉันมีคนของฉันอยู่แต่ฉันก็ดันยังจะมาไล่หึงหวงเธออีกอะไรอย่างเงี้ยนะ จะเป็น feel นั้นได้นะคะเอาล่ะใครสนใจจุดเทียนอิ่นคู่รักเทียนเสริมดวงความรัก28 สิงหาคม 2025 จะจุดแล้วนะคะก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์เนาะวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย